ก็สวัสดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าปลาหมอสีของผมนะครับ น้องก็จะมีชื่อว่าไข่ต้ม ตัวนี้เป็น Flower Horn นะครับ รายละเอียดค่อนข้างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นมุกนะครับ หรือลวดลายบนตัวนะครับ ที่เขาเรียกว่ามุกนะครับ ที่เป็นสีขาวๆนะครับผม แล้วก็สีแดงนะครับ บนตัวก็แดงโอเคอยู่นะครับ แล้วก็จะมี marking นะครับ หรือที่เป็นสีดำๆข้างๆลำตัวนะครับผม เป็นแนวเส้นตรง แล้วก็จะมี marking ชั้นที่2 เป็นดอกจุดๆนะครับ ที่อยู่ด้านบน marking สีดำข้างลำตัว ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ สำหรับปลาหมอสีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีขนาดความยาวจากปากถึงปลายหางอยู่ประมาณ 5 นิ้วนะครับ เป็นปลาหมอสีที่มีรายละเอียดค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถือว่าอยู่ในเกรด 3A นะครับ ถ้าเป็นเจ้าตัวนี้ มาดูกันครับ รายละเอียดของเขา พอดีวันนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ ก็อาจจะงงๆหน่อยสำหรับเจ้าปลานะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวเมียนะครับผมจะกั้นตู้ไว้นะครับ มาแล้วครับผมตัวเมียตัวนี้นะครับ เป็น Flower Horn แดงนะครับผม รายละเอียดก็พอโอเคนะครับ ลำตัวกระชับนะครับผม ไม่สั้นและก็ไม่ยาวนะครับ และที่สำคัญ ตัวเมียตัวนี้จะมีฐานหัวที่ค่อนข้างที่จะเป็นสันขึ้นมาเลยครับ ตัวเมียตัวนี้จะมีความคึกเป็นพิเศษนะครับผม ถ้าภาษาปลาหมอสีก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะดุเลยเลยครับ ผมก็จะเทียบคู่ไว้นะครับ ตอนนี้ก็ให้อาหารนะครับ เวลาเปลี่ยนน้ำใหม่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรงดอาหารนะครับ แต่สำหรับผมปลาเขากินทุกวันนะครับ ก็เลยให้แต่ไม่เยอะนะครับ ให้แค่พอกิน ถ้าเขากินไม่หมด หรือว่าปล่อยให้อาหารลอยเคว้งไว้นะครับ เดี๋ยวน้ำจะเสียนะครับผม น้ำจะเกิดอาการฝ้านะครับ เป็นสีขาวขุ่นๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าน้องกินไม่หมดผมก็จะเอาอาหารออกนะครับ ช้อนอาหารทิ้งไปครับ อย่าไปเสียดายครับ ปลาเราสำคัญกว่าครับผม ครับสำหรับเจ้าตัวเมียผมก็มีชื่อนะครับ ชื่อน้องไข่ตุ๋นนะครับ เลี้ยงปลาพวกนี้นะครับ เลี้ยงไม่ยากครับผม เลี้ยงไม่ยาก ขอแค่น้ำสะอาดนะครับผม แล้วมีออกซิเจนเพียงพอนะครับ ครับเราก็จะนั่งดูอาการเขาไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเขาไม่กินเมื่อไหร่เราก็จะช้อนทิ้งนะครับ อาหารผมก็ให้เป็นอาหารเม็ดทั่วไปนี่แหละครับสำหรับเลี้ยงปลาหมอสีนะครับ เพราะยังไม่อยากเร่งสีนะครับ ไม่อยากเร่งสีให้แดงมากนะครับ สงสารในเรื่องของระบบภายในของปลานะครับ รายละเอียดค่อนข้างที่จะโอเคครับ จัดเป็นปลาอาจจะประกวดได้นะครับผม ส่วนตัวเมียก็คึกน่าดูครับผม <laughs> ดุครับค่อนข้างดุ น่าจะฮีทแหละครับ เปลี่ยนน้ำใหม่อีก เดี๋ยวก็น่าจะไข่อีกไม่กี่วัน โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับ